ดีค่ะวันนี้เราได้ซอสผัดขี้เมาของกับข้าวเมียมานะคะ มาเรามาทำกันเลย 1เราใส่น้ำมันในกระทะร้อนๆไปก่อนเราก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ เอาลงไป แล้วก็ผัดผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันตามด้วยหมูใส่หมูลงไปเลย โคเลโคเลโคเลไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะสุกประมาณ 50%แล้วเราก็จะตามไปด้วย อะไรนะซอสเนาะซอสเราเป็นคนกินรสชาติจัดจ้านเราก็ใส่แบบไม่ต้องตวงแต่ความจริงเราใส่แค่2ช้อนก็พอนะแล้วก็ตามด้วย
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่าเส้นอะไรก็ได้นะทุกคนเอาที่สะดวกอ่ะ
ต้มก่อนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราก็ไปต้มนั่นแหละแล้วก็ตามด้วยพริกใส่ลงไปเพิ่มสีสันความจัดจ้านนะใครอยากใส่ผักใส่เนื้อสัตว์อะไรเพิ่มเติมได้เลยนะเพราะว่ามันสะดวกอะแต่ส่วนตัวแนนไม่ปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะเพราะว่ารสชาติซอสมันอร่อยอยู่แล้วอะ
พริก หรือ
มันพร้อมกินเลยอะอ่ะเสร็จเรียบร้อยหอมมากอร่อยมากหอมมาก10เต็ม10ไปตามกันนะทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน ว่าคนคนนั้นในใจของฉันก็คือเธอ